เอาพี่น้องผม แถวนี้มันเถื่อนจังสิว่ายังไงสไตล์บ้ามีก็ยังสี่แต่ว่ากะสิพยายามสอบๆลงเด้อครับเด้อคันเขาเตือนมาติดเหลืองติดแดงก็สิสอบลงบ่แม่นขี้ไก่เดียนเด้อพี่น้องผม มันสิว่าขี้ไก่เดียนอีก เครื่องกิโล เอา ได้บ้าโพไส้ได้คุณปสทีมงานคุณภาพของเฮา เดียดแล้วบ่ฟ้าหมอบ่ต้องพี่น้องผมค่อยๆเปิดเบิ่งเดียดบ่ โอ้บ่ทันเดียดเพิ่น
กำลังกำลังกำลัง
กำลัง กำลังกำลัง
ปล่อย
อืมไว้จังหน่อยพี่น้อง น้ำปรุงธรรมชาติเตรียมมา สูตรนี้ต้มสร้างก็ได้เนาะพ่อใหญ่สอเนาะอืม
ไอ้ทอดไดโนเสาร์มี
ต้มได้ฮอดไดโนเสาร์ครับสวัสดีครับกับบ้ามีแล้วก็ทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง กินข้าวอยู่ตรงหน้ากระตอบน้อยเหมือนเดิมคือเก่าอยากต้มเป็ดปลาไหลบ้ามีจัดให้เลยกับทีมงานเฮาเนาะครับเนาะไปหางมาได้รักมาได้เฮาก็ควรจะต้มกินบ่ควรจะขายพี่น้องของมันหายากของมันแร่ก็เอิ้น ของมันแร่แร่ไอเทมเลยล่ะตัวนี้ เอาพอยังสอเดี๋ยวเดี๋ยว บ้ามีกดให้ แบบบ้านๆแบบบ้านๆเฮาก็ต้องกินแบบบ้านๆเนาะพ่อยังสอเนาะล้างอย่างดีแล้วเด้อครับเด้อ เอาเฮาสิบ่ให้เห็นตอนเอาลงหม้อลงใดเด้ พ่อยังสอจ่อลงเอาโลดลงโลดบ่ แล้วมันตัวขี้ดีแล้วมันสิยาก
มันก็กัดฟ้านี่นะ
เออบากระเทลงโลดเฮาล้างดีแล้วนะอืม
นอนไป
ขา
อืม เมื่อยบ่คาแล้ว ต้มเปียกเขาขาอยู่ซั่นบ่เห็นหลายช่องอยู่เขาก็เอาลงนี่แหละเขาบ่ถ่ายตอนนี้ อืมคันจะคาคาที่ระบาดนี่เลียดสาดอีกก็โว้ยหนักหนาสาหัสอีกแล้วโพใส่
ไอ้แค่มันโดดออกมาเองเลย
ฟ้าเลย
อืมเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้สูงว่าสิว่าสิโดดหม้อนี่
โดดยี่แล้ว
นี่ก็มีฟ้าใส่
อืม อืม หาวิธีคิดวิธี
ก็ใส่ไป ใส่ไป ปักปักไปปักไปไปก่อน
อืมเอา ปอกกับ เอาไปปอกปอกกับปอกถอนตัว
ปอกกระดังมาไหม
อืมจูไฟไฟถาพอยังน้องมันเดียดแล้วนี่ปอกแล้วก็มาเทเลยคันวางซั่น เดี๋ยวบามี อุ้ยเดียดคักแล้วนี่ ผู้ใส่เอ๋ย
แต่ว่ามันสิบ่ดีดเนาะเข้าเดี๋ยวมันก็ตาย
หึ บ่า เดี๋ยวมันถือขี้ดินนั่นล่ะหัดเด้ อืมหัดแท้ๆ เอา ขอธรรมชาติก่อนเด้อพี่น้องเด้ออืม เอา เบิ่งไฟเฮาแผนกไฟ กำลังล้างน้ำอยู่พี่น้องผมอืมอดเอาเนาะครับเนาะนี่แหละครับบรรยากาศทงๆพี่น้องผมบรรยากาศทงๆติดงวนทาง ได้คุณพ่อสอมาเป็นกุไข่เนาะครับเนาะ ก็ย่อมต้องดีงามเป็นธรรมดาพี่น้องผมส่วนสีแซ่บบ่แซ่บนั่น บ้ามีได้ปรุงสำเร็จมาได้หมอแล้ว ก็หวังว่ามันสิแซ่บแหล้วครับเพราะว่าเฮากินน้ำอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอืมต้มเบิดเขาเอิ้นว่าต้มเป็ดต้มปอบเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าแซ่บบ่มันก็ต้องแซ่บแหล้วครับผมน้ำก็บ่เป็นหยังพี่น้อง <laughs> น้ำไอ้โน่ไอ้หน้าเฮากินได้นะขอให้มันเดือด เอาให้เห็นซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อบ่กล้าให้เห็นหลายกว่านี้แล้วก็ มันเป็นภาพอันตรายนั่นแหม เอาพระเอกของงานของเฮาอีกอย่างหนึ่งวัตถุดิบชั้นเลิศ ที่พี่น้องทางอื่นอาจสิบ่ฮู้ เฮาฮู้สูตรแล้วพี่น้องผม
ใบมงเลง
ใบม่วงเล้งพี่น้องเขาเอิ้นใบม่วงเล้งพ่อแม่พาเอิ้นเต้หน่อยตัวนี้เป็นสูตรสำเร็จเนาะผู้ใส่เนาะ
แม่น
เป็นสูตรสำเร็จต้มอึ่งต้มกบต้มปลาต้มเขียดต้ม หมูต้มสร้างต้มม้า ต้องอืม
ไดโนเสาร์
ใส่เบิดอยู่วะ
<laughs> บ่
ผู้ใดเสียนบ่ บ่แม่น เดียดแล้วพี่น้องได้การจ้วงไปนะ
โอ้อัน อันนั้น
อืม ซ้ำนี่น่าน่าสิได้โอเคแล้วล่ะพี่น้อง
เอ ไงอัน เนี่ยก่อน ไงก่อน
อ่าพี่น้องผมฝาหมอครับว่ามีธรรมชาติเนาะคุณพ่อสอเนาะ อ่ะ เดี๋ยว อี พี ต่อไป อยากให้เห็นบรรยากาศทงๆพี่น้องก็ว่ากล้วยเฮาสิเฮ็ดกินอยู่นี่เกินว่ากล้วยเชี่ยนี่สุกนะครับเด้อคันคนบ่มาลักของเราไปก่อนพี่น้อง กล้วยเชี่ยนี่สุกเฮาสิกินสุกค่ายเชี่ยนำกันคันคนบ่เอาไปก่อน เจ้าของเพิ่นจักสิมาเอาบ่มาเอาเพราะว่าเพิ่นได้เมียอยู่ทางอื่นก็ขออนุญาตเพิ่นมาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินแล้วล่ะพี่น้องผมเด็ดกะเพรานะทางนี้เนาะอืม ใส่สุดท้ายใส่กะเพราแซ่บๆไป เจอกัน อี พี สองพี่น้องผมต่อเนื่องกันไปเลยทีเดียวเชียวล่ะ เอาครับพี่น้องผมได้เวลาเปิดใบตองออกมาเบื้องแล้ว จัดไปผู้ใส่
เปิดผ้าม่านกัง
เปิดผมังกังเบ้า
ได้เสียมือ
ว้าว อืมห้ามว่าบ่แซ่บ
อืมพอดีแล้ว
พอดีแล้ววะ ใส่เบิ่งดู ไอ้พี่น้องผม
เข้มกับบ่เข้มเทียน
สีเข้มกับบ่เข้ม
จางบ่จาง
สีจางกับบ่จางแปลว่าแซ่บแม่นบ่
อืมพอดีแซ่บ
สุดจัดพี่น้องผมมา ซีมให้น้ำนัวโอ้ยใส่ใบม่วงนี่ส้มดีวะ
ก็มีน้อย
เอามีหน่อยหนึ่งเว้ยบ้าดใส่หลายปานนี้ใส่เบิดอยู่บ่
โอ้ว้าว <laughs>
โอ้ มันไปได้ดีย้อนสู้รถดีๆตัว
หมายใส่หลายแซ่บหลายอ๋อคือรสนะ
มันไปได้ย้อนสู้รถเอาไว้ยี่สัวไว้ยี่สัวก็สิว่าจางแล้วใส่ใบม่วงอีกใส่เบิดรถคันแนวนี่
อืม
อืม
เห็นมาใส่ไปว่าผิดเลยวะ
เอาเอาทีมรถใบตอง ได้วันนี้สวก็เช่นไปเขายังมาเอาใส่ถ้วยเอาน้ำปลาเสีย
เออยังว่าก็ว่าอยู่
ปรุงเบื้องต้นเอาซ้ำนี่ละ
อืม
อืมปรุงเบื้องต้นเอาซ้ำนี่ละใบม่วงลงไปอีกพี่น้องมันสิบ่สมอ่าปกติมันคือสมกันที่โพใส่แต่เราต้มให้เปียดิบ่ยี่น้องมันยังสิถูกต้องนี่
มันก็ต้ม
ต้มให้ความสมมันออกเลยนั่นแหม
คุณเหลียว
อืม
บ่ไม่ต้องใส่ที่แหลก
แม่นบ่
ม่อนต้มนี่
อืม
อันนั้นม่อนม่อนต้มยังต้มนี่เอาบักสองใส่แต่ที่แหลก
อืมอืมอืมได้การได้การพี่น้องผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักครู่ยกขึ้นมากินเลยพี่น้อง เอามาพี่น้องอดบ่ได้หรอก ขอซีมอีกจักหน่อย อือ โอ้เปียพอดีพอดีเลย เลย พูดนะ เอาซ้ำได้อีก
เทียมร้อยมันตัว
โอ้ยกินน้ำกันพี่ละพันธิว่าซิมตัวอีกพี่น้อง เอาลงเลย ลงเลยพอใส่
แค่นั้นบ่
ลงไปเลย เออพี่เป็นไปให้ได้กินผักน้ำเลยแม่ อันนี้ทิมเป็นก้างเป็นต้นลงไปโลดพี่เนาะ อืม
<laughs>
สุดยอด สุดยอดปลาพี่น้องผม
สุดยอดเนื้อ
ว่าไผว่าลวงน้ำเถอะเบิ่งเด้อน้ำเบิดแน่นอน
สุดยอดเนื้อมันหมาสุดยอดปลามันเอียน
เออมีความสมได้แล้วพ่อใส่บาทนี่เดียดก็คือเอาเลย
อืม
ตีแต่มันบ่เดียดเลย
เดี๋ยวมันก็เดือดจะเฝ้าไป
อืม เดียดแล้วเอาเลยพี่น้อง
อืม
วัยรุ่นมันไพ่พี่น้อง
กินวางไหนกินวางไหน
อืม
อยากกินจบเนี่ยง
ต้มเอียนวัยรุ่นไฟหาหล่อทงนี่นี่
ต้มไดโนเสาร์
<laughs> มันต้องแนวนี้พี่น้องบาทนี่ เดียดเดียดแล้วเดียดแล้วเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะไอ้มันเดียดบุกบุกบุกท่วมแล้วเฮาสิเอาเลยพี่น้องผมบาทนี่ ไม่กินน้ำกันสิ อ่ะผมพี่น้องพี่น้องผม ปงมาเดียดบึมบึม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ มามามาคุณแม่
ไปไหนไปไหน
ต้มปอบปลาไหล ตักดีๆเลยบาดโพใส่บ่เทเละเทะตักงามๆเลย
อืม
อืมแม่น
โอ้ยกวาดเอาตาเลย
อืม
บ่เขาย่ายเลยเขาแต่ตา
อืม อืม ตักกินงามๆเลยพี่น้องผมนั่นละตักเท้าขึ้นมา ให้เต็มที่กินให้เบิดหม้อพี่น้อง อืม
มากินเด้อหมอ
บ่กินหม้อแม่นบ่
บ่
อืมตักจักสามสี่ตัวก่อนเออ พอดีกินสิเป็นเนียน
นี่ละ
นั่นละ เดี๋ยวหมอยกเทธรรมดาอย่าให้ปูม โอ้ยพี่น้องผม เทมา โอ้ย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  เอาละบาด ย่อไปโกโก้
นะ
มา
เชิญรับประทาน
เกียมสั้นดีโอ้ยมาพี่น้องผม เอาเดี๋ยวบ่วงลงข้างนี่
เว้ย
อาจารย์ด้วย
โอ้ย โอ้ย อืม กันนะ โอ้
กินหัวให้เบิ่งแหน่
ฮะ
กินหัวให้เบิ่งแหน่
สั่งว่าพี่น้อง
<laughs> ยามได้ยามได้ก็กินแตะกลางโตไป
มา ผู้ใดบอกว่างั้น
บังหำ
มาผมปลาไหลคุณแม่ อืม อ่ะ
ไม่เอามาเอามา
อืมอยากเข้ามา ว้ายเป็นอย่าง
เป็นหยัง
เอาของแหวนคนยี่สอบาทนี่
แม่เขานั่นเขากินปลาไหลนั่น
โอ้กินใสเลย
กินน้ำเขาเขาเลยบอกว่าอย่าทายเด้อ
ไม่ใช่
อืม
กูจะไปกินน้ำซุยจะค่ำสั่น
เออ อืม
แล้วน้ำมันแสบเนาะ
ไทยได้ไหม อืม
ไปใส่ละแท้ หลายหลายหลายมาคนออก คนทำนี้ก็ได้ โอ้ยเปิดไปแห้ง
อืมอ่ะกินน้ำกินน้ำตามกินน้ำตามพี่น้องผมกินน้ำตามน้ำยาตาม
ฮ้อนฮ้อน
อืม
ทำไมไม่ถือน้ำมันป้องเรื่อย อ่า เอาไปแจงมันเลย ฮะ แจงมันเลย เอาว่าจ้องไว้ถ่ายใหญ่แหละ ขึ้นเสียงบักเอว ไปเอาเสียดาย คนว่ามา มันสิไปเอามันบ่ได้คนอย่างนี้
ว้าว
มันสับสับเอาสับสับเอาเลยมันขึ้นก้อนแล้วเป็นน้องงามคือหยังนี่
น้อยบ้างเลย
ดูดหัวจุบจุบ ดูดหัวจุบจุบ
ให้ผู้ไทยไปแล้วดูดแล้วเทียนนี่ให้
มันย่างแล้วนอนน่ะเพิ่นตุ้มจักตัวอย่างตัว
หืม
ตุ้มจักตัวอย่าง
สี่หาตัวอยู่เอามากินเอาหน่อย
มึงทายกูยันคนเห็น
อยากคนเห็น
อืม
อยากคนเห็นสิไว้
น้อยเลย
กูจะไปหากล้วย
เว้ย
กูไปหากล้วยมาตักเอาเดี๋ยวจะ
ตาย อืมอืมอืม
ค่ำจะค่ำ
ไปแล้วแต่คุณแม่
คำละควรหน่อย
จัดการเลย อืม
คำโตโต
อืม ม่วนเอา อืม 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 เอาไป
เนี่ยนั่ง ไม่ไม่รีบออกไปเลย
กินเบิดกลางเลย มาพี่น้องผม หอมอ่ะ
ตับมันนี่ ที่ว่าใส่เด้อ ใส่เขาเราออกแล้ว
แซ่บเลย บรรยากาศร่มร่วมห้อมไหวๆแล้วพี่น้อง
อืม อืม บ้าง
เราไม่ว่าหา ผมตัวโตแล้วตาคน
กินเบิดดูได้อยู่ตัวเนี่ย
เลยนะ ก็ได้หน่อย
อ่ะนี่เหรอจับไป
ไปไหน
จัดแบบมันจะเป็นไงเนาะ หืม
อืม
จัดแบบมันจะเป็นไงเนาะ
อืมเอาเลย อืม
อืม
จัดเข้าไป อืมไปนี่รอกิน กินได้อยู่เรียน เอ้ยกินครับ
นี่บอกลุงพ่อใส่
หืม
วางไปใส่เบ็ดเอาปลามาไกลกูยังผมที่พ่อใส่
อ๋ออันปลาคอตัวนึงตายอยู่น้ำใหญ่
อ่ะตายกูบ่กินนะเหลว
นี่ก็ตายดิ แล้วก็ตายดิ
ตายใส่น้ำไผ่
นี่ที่สาวก่อนน้ำใหญ่แต่นั่นน่ะ ปลาคอซอยแขนเนี่ย
มันไป
โอ้
มันตายทหารสัตว์แล้วมันก็จะมึงเป็น
หาซาดเถมันก็ตายนะ
มึงเป็นหยังจังบ่เล่นเอามาให้กูโลด
ว่า
โดนดีมันสิแซ่บบ่
จังแล้ว แค่บ่ก่อนล่ะ
เอาถ้วยมากูตักให้เลย มันก็จะทอดกันอยู่
โอ้ยซ้ำนี่เราไปไรหน่อยคุณแม่
อืม
ตักเอา
แต่รุ่นเดียวกันมันถือแต่รุ่นเดียวกัน
อยู่ตายกูบ่เห็นปลา
น้องผม
เนี่ยเออดีกว่า
กินบทสุดท้ายเสียมลาผ้าจากกันไป เดี๋ยวเดี๋ยวขอเท้าขึ้นเบิ่งนะเอาซักไปเลย
อืม
อืมอ่ะซักไปเลย
ที่จากกันไปทาย ฝ่าวอยู่บ่
อืมอ่ะเอาลาผ้าจากกันไปเออเอาเลยคุณแม่ อืม
เอาไปยี่น้อง
อืมอืมเดี๋ยว
กินไปเรื่อยๆต้องขี่เกรงใจต้องขี่เกรงใจ
ไม่เกรงใจเด้อ
เที่ยวมั้ยบ่ บ่ แย่มั้ย
มันต้องแก้วพริกเยอะเขาว่าถ้าเขากินกับเราไม่จำเป็นของแก้ว
อืม
อืม
เดี๋ยวเบิ่ง
อืม
อืม จัดไป
แล้วมันเสียบแล้ว มาเด้อครับทุกคนกินน้ำกัน
อืม บ่มาบ่ได้กินได้พี่น้อง
อืม
อยากกินต้องมา ทุกท่านเขาจริงๆอยากผัดเนี่ยเดี๋ยวเมนูนะ ผัดเผ็ดหรือว่าขัวมาแท้พี่น้องผมเขาจิ้มมาเขาจัดให้แน่นอนเมนูนะรับปากได้กินแน่นอนซ้ำสิกินปลาไหลนี่หาหลักยามมาก็ได้ตัวพี่น้อง
อืม หารักเซ่เลยตัว
อืม ครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องผมฝากคลิปมาตามฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมเหมือนเก่าเด้อพี่น้องเด้อฮักหน่อยๆฮักเดิมเหมือนกับเจ้าอีสานบ้านข่อยเองหรือว่าบุญมีซิตี้ของเฮาก็ได้พี่น้อง บ่ผิดพลาดแต่ประการใดเนาะคุณพ่อสนองเนาะอืม บาวผู้ใส่บาวมี แซ่บๆพี่น้องผม แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
ตอนตอนมันที
อืมคุณนะ เบิ่งตอนงามๆอืมซักไปพ่อพี่น้อง เอาเอานี่นี่นี่ตั้งให้ เอา จัดไป
เด้อบันเฮา
อืม อืม <coughs> จับไปอืม โอเค แต่ว่าแบบนี้คันยำแห้งยำแห้งสมเนาะ
สมแล้ว มันอันนี้อยู่แล้วนะ
กินหางปลาไหลเพิ่นว่าดี
อืม
กินหางปลาไหลเพิ่นว่าดี
อืมเอา
อืม
แค่เด็ดดังออกว่าเถอะ
<laughs> ตามความเชื่อ
ว้าว ว้าว
ไปเด็ดดังออกกินหางไปเลย
อืม
อืมมันบ่เกี่ยวเลย
บ้ายามเนี่ยอันคันว่าดึงออกมันให้กิเลส
ไม่ก่อน
หัวมัน
อืม
เดี๋ยวพากินหัวมัน อืม
หัวปลาไหลมันหัวมัน
หยอดเยอะหยอดเยอะพี่น้องผม
อุ้ยมันเป็นแซ่บ
ป้าเด้อป้ามาเด้อ
เอาคุณแม่
จับเด้อ
เอาปลาไหลมีบีอยู่บ่เนี่ย
นี่เนาะ
นี่
นี่
เรื่องม่วง
อืม
จิ้มไป
อืมแล้วใบสมม่วงมันสมแบบไอ้นี่เนาะคุณพ่อเนาะ
เทียบมันนะ
เด็ดบ่
ต่อ
เดี๋ยวมื้อนขวหนู
ฮะ
มื้อนขวหนู ได้แก่มาไหมคันเห็นตัวว่าผ่าแท้พี่น้อง
จะหมด
คันเห็นตัวว่าผ่าแท้ว่ามีกันแล้วเดียวว่าขวยังมาเศร้าเนาะไผที่ลกขนตอนละ
เออเดี๋ยวข่อยรู้เองดอกนา
หาผู้ลกขนได้ไหมเอา ไปหามาแล้วว่าขั้วให้กินได้ไหม
อันนั้นว่าจะได้มาเอา
ได้เพียงที่บ่ได้หาหนูมาเป็นสิบปีแล้ว
อืม ได้มามาเลยได้แล้วคน นี่มา
เจอกันพี่น้องผมคลิปหน้าที่เป็นเมนูหยังกินเขาอยู่ตรงอยู่ทาอยู่หน้ามือให้แบบนี้ เดี๋ยวทีมงานเขาจัดให้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ